We're rising, we're falling, we'll make it through.
ก็อย่างที่เราบอกไปนะครับผม ว่า อี พี ที่แล้วของช่องคิงเติล เอ็กซ์ ดี เอ้ยคิงเติลคุงครับผม ได้มีการโปรโมทช่องของเพื่อนผมเองครับผม อี พี แรกไว้แล้วครับวันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองครับผมถามว่า อี พี สองนี้ผมจะมาทำอะไร ง่ายๆครับผม วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่อง อี พี ที่สอง เออพูดไปแล้วนี่ว่าผมขอโทษด้วยนะครับผม อี พี ที่สองนะ เพื่อทำการไม่เสียเวลา เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาโปรโมทช่องทั้งหมดห้าช่องเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าไม่ถึงผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม บางช่องเพื่อนผมผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรครับผม เพราะผมก็จะหาได้ตามที่ผมมีตอนนี้นะครับผม ช่องแรกนะครับผม tayzaa joker ช่องเพื่อนผมเองครับผม ช่องนี้ก็จะมีแค่สองวิดีโอ แต่ก็ถือว่าเป็นช่องเพื่อนผมนะ เออ งั้นเขามีทั้งหมดสิบเจ็ดซับครับผม คลิปแรกก็เสร็จกันยาคศสองศูนย์สองศูนย์สองศูนย์เหรอ โอเคครับผม ถ้าไม่ถ้าไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าไม่ถูกใจพี่ช่องของเขาอ่ะ ผมก็ขออภัยนะ ขอไม่ออกจริงๆ ผมไม่รู้จะพูดไงจริงๆ โอเคครับผม ก็ถือว่าเป็นช่องของเพื่อนผมนะครับผม ก็อย่าลืมไปกด subscribe กันด้วยนะครับผม ต่อไปช่อง stillflykk Oh my god ชื่อนี้มันคุ้นจริงๆ ช่องเพื่อนผมเองครับผม ช่องที่มีทั้งหมด ยี่สิบสาม ละ subscribe ครับผม ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับผมสำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นก็คิดว่าจะน้อยหรือว่าจะมากก็แล้วแต่พวกคุณนะ โอเคครับผม ช่องนี้ก็จะมีวิดีโอทั้งหมดก็จำไม่ได้แล้ว เอาไปนับวิดีโอกันครับผม ก็มีทั้งหมด สามสิบสอง คนนะครับผม ก็ใช้เวลานับไปแค่ไม่กี่วินาที ก็เป็นช่องที่ถือว่าพยายามที่จะให้พวกเราได้ดูกันมากเลยนะครับผม ก็ยังค้างคาที่ ยี่สิบสาม เหมือนเดิมเลยครับผม ก็ลืมไปกดเพื่อกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เขาเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ต่อไปช่องที่สาม nut the ducky nut the duck เจ็ด sub โอ้น้อย น้อยมากสำหรับผมนะ ก็คิดโอ้อะผมไม่ง่ายผมก็ถือว่าเยอะอยู่อะเออ โอเคนะ เข้าใจกันนะ เข้าใจใช่ไหมครับ บัตรการดูที่เยอะที่สุดก็คือมาถ้าทีมแบกลงมาไทย ใช่ ลิขสิทธิ์รัว เจ็ดร้อยหกสิบ ครั้ง อันดู ก็ไม่รู้นะ ลิขสิทธิ์บานแน่ๆ คิดว่า ถ้าทีมแบกลงมาไทยจะเป็นไงวะ เออวะจริงด้วย ผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้นัดเพื่อนผมเนี่ยมันจะรู้ตัวไหมวะ ว่ามันโดน ลิขสิทธิ์ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเช็คลิขสิทธิ์ยังไงนะ ก็เข้าไปที่อีเมล แล้วก็มีการแจ้งเตือนมาเป็นเรียกว่าแฟนเพจ หรือ เขาเรียกว่านะโซเชียล ก็สามารถไปดูได้นะครับผมว่า ถ้าอันไหนตัวลิขสิทธิ์มันก็จะเขียนว่ามันก็จะเขียนว่า copyright นะครับผม copyright แปลว่าลิขสิทธิ์ในภาษาไทยนะครับผม อันนี้ก็เป็นช่องที่สามนะครับผม ต่อไป I C C U E Z Z เยี่ยม I C C U E Z Z E Q ช่องชื่อ E Q ทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด คน โอ้ my god แต่ซับขึ้นมาเร็วมากเลยนะ เมื่อกี้ที่สี่สิบเก้าตอนที่ผมอยู่กับเพื่อนเขา ตอนนี้มาห้าสิบเอ็ดแล้วโอ้โหไวมากก็ถือว่าช่องโคตรดัง ใช่แล้วโคตรดัง โอเคครับผม ก็อย่าลืมไปกด Subscribe ให้ช่อง I C I C C U E Z Z ด้วยนะครับผม หรือช่อง E Q Z E Q Z Z มั้งนะ ผมว่าจ่ายไม่ผิด นะครับผม โอเคครับผม ก็ไปตะลุยช่องต่อไปกันเลยนะครับผม ช่องสุดท้าย ช่องสุดท้าย เออ สุดท้าย สุดท้าย เออ ต่อไปก็เป็นช่อง Ch Gamer ก็เป็นช่องของเพื่อนผมครับผม ก็ถือว่าน้อยสุดในบรรดาช่องเพื่อนผมแล้วนะครับผม มีทั้งหมดเจ็ดคน ช่องนี้ก็จะทำเกี่ยวกับเกม เล่นเกมบ้าง ทำ stick fight บ้าง อาร์ วี บ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเป็น stick fight ใช่แล้ว ส่วนใหญ่เป็น stick fight นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นช่องสุดท้ายนะครับผม ช่อง Ch_gamer หรือ Ch Gamer ครับผม ก็อย่าลืมไปกด Subscribe กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เขาด้วยนะครับผม เพราะตอนนี้เขาขาดแคลนคนที่จะ sub มากเลยครับ ช่องทั้งหมดที่ผมกล่าวไปก็จะมี ก็จะมีช่องนี้ตามนี้เลยนะครับผม เตซ่าสุด tayzaa joker stillflykk nut the duck nut the duck I C C U E Z Z หรือ E Q Z Z แล้วก็ Ch Gamer เป็นช่องสุดท้าย ก็ จากวันนี้นะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง King เติ้ลคุงด้วยนะครับผม เพราะตอนนี้ King เติ้ลคุงก็ขาดแคลนมากเหมือนกัน สามสิบ sub ล้อเล่น ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนช่องทั้งหมด ห้า ช่องเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม